วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ คำที่ใช้เรียกผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตเป็นเพื่อนให้ความรู้ทางการแพทย์ครับ คลิปวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราใช้เรียกผู้ป่วยนะครับ ที่มาตรวจที่โรงพยาบาลนะ เพื่อที่ เราจะได้เข้าใจกันครับว่าเวลามาโรงพยาบาลเวลาหมอบอก ไอ พี ดี โอ พี ดี ไอซียู คืออะไรนะครับ แล้วก็จะได้ทราบถึงว่าทำไมผมถึงชื่อว่าหมอฉัตรชัย ไอซียู นะครับ มันมีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อย่างแรกเราอย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าผู้ป่วยนอกนะครับ ก็คือหมายความว่าเป็นผู้ป่วยที่อาการไม่หนัก สามารถรักษาที่บ้านได้ เช่น คนไข้ที่เป็นเบาหวาน ความดัน มารับยานะครับ ปรับยาเสร็จก็รับยากลับบ้าน หรืออาจจะเป็นโรคหัวใจที่คงที่แล้วก็จะรับยาคล้ายๆเดิม อาจจะมีการปรับเล็กน้อย แล้วก็กลับบ้านนะครับ อันนี้เราเรียกผู้ป่วยกลุ่มนี้ว่า แผนก โอ พี ดี นะครับ โอ พี ดี เนี่ยย่อมาจาก Outpatient Department ก็คือแผนกผู้ป่วยนอก เพราะฉะนั้นเวลาเราไปตามที่หมอนัดนะครับ ที่โรงพยาบาล เราก็จะนัดที่ โอ พี ดี ถ้าเราเป็นโรคหัวใจก็จะเป็น โอ พี ดี หัวใจ ถ้าเป็นโรคตับก็จะเป็น โอ พี ดี ตับ ถ้าเป็นโรคปอดก็เป็น โอ พี ดี ปอด เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับผู้ป่วยนอกที่อาการค่อนข้างคงที่นะครับ อันที่สองก็คือเป็นผู้ป่วยในนะครับ คำว่าผู้ป่วยในเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาล แสดงว่าอาการเนี่ยอาจจะหนักนะครับ ทำให้ไม่สามารถรักษาที่บ้านได้ ต้องมีการติดตามอาการในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นอาจจะมีน้ำท่วมปอด มีปอดอักเสบ นะครับ หรือทานอาหารไม่ได้เลย ต้องได้ยาทางเส้นเลือดเป็นต้นนะครับ กลุ่มนี้ก็คือจะให้นอนโรงพยาบาลนะ เราก็จะเรียกผู้ป่วยกลุ่มนี้ว่า ไอ พี ดี นะครับ ย่อมาจาก Inpatient Department เพราะนั้นเวลาเราจะไปแผนกผู้ป่วยในเราก็จะเรียก ไอ พี ดี นะครับ เช่นถ้าเป็นผู้ป่วยผ่าตัดก็จะเป็น ไอ พี ดี ศัลยกรรมเป็นต้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นผู้ป่วยในนะ ต่อไปอันที่สามก็คือผู้ป่วยฉุกเฉินครับ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นผู้ป่วยที่มานอกเวลาราชการ หรือผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บ กระทันหันหรือรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ เลยต้องได้รับการตรวจอย่างรวดเร็ว ต้องเข้าห้องฉุกเฉินก่อน เพื่อให้คุณหมอมาประเมินอาการก่อนนะครับ ว่าอาการหนักหรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราโดนอาจจะโดนของหนัก ตกใส่เท้าแล้วก็ปวดมากบวมมากเนาะเราอาจจะตอนนั้นอาจจะมีเลือดออกด้วยก็ต้องรีบมาทำแผลแล้วก็เอ็กซเรย์ดูว่ากระดูกหักหรือไม่ใช่ไหมครับ หรือบางทีเรามีไข้สูงมากไข้อุณหภูมิไปสี่สิบองศาเลยนะรู้สึกแบบหนาวสั่นไปหมดไอ้อย่างเงี้ยเราไปรอตรวจที่ผู้ป่วยนอกอาจจะอาจจะไม่ไหว ก็ต้องเข้าห้องฉุกเฉินก่อนใช่ไหมครับอันนี้ก็เราเรียกว่าห้องฉุกเฉินหรือ อี อาร์ นะครับย่อมาจาก Emergency Room ก็คือห้องฉุกเฉินนะครับอันนี้เราก็เข้าไปตรวจในกรณีที่เรามีอาการฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ในเรื่องของผู้ป่วยหนักเองที่นอนโรงพยาบาลเราก็ยังแบ่งเป็นผู้ป่วยในนะครับที่อาการไม่หนักคนกลุ่มนี้ก็จะนอนสำหรับหอผู้ป่วยทั่วไปนะครับซึ่งเราเรียกว่าวอร์ดนะครับ หรืออาจจะไปนอนห้องพิเศษที่ญาติสามารถไปเฝ้าได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นผู้ป่วยที่อาการไม่หนักนะครับแต่ถ้าผู้ป่วยในที่อาการหนัก ต้องมีการดูแลแบบเข้มข้นเลยนะครับเช่นพยาบาลต้องเฝ้าตลอดคืนเนาะแล้วก็มีการเจาะเลือดบ่อยๆเจาะเลือดดูระดับน้ำตาลในเลือดวัดความดันบ่อยๆหรือวัดความดันต่อเนื่องนะครับหรือให้ยาที่ต้องมีการปรับแบบต่อเนื่องนะครับกลุ่มนี้เราก็จะต้องนอนโรงพยาบาลในห้องผู้ป่วยอาการหนักนะครับหรือที่เรียกว่า ไอซียู ซึ่งย่อมาจาก Intensive Care Unit ก็คือเป็นหน่วยที่ดูแลผู้ป่วยแบบเข้มข้นเลยนะครับ ถ้านอนห้อง ไอซียู เมื่อไหร่ก็คือให้เรารู้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยอาการหนักนะครับ คราวนี้ในคนผู้ป่วยอาการหนักบางครั้งบางโรงพยาบาลเราก็จะแบ่ง ออกเป็นผู้ป่วยอาการหนักเฉพาะหัวใจเลยนะครับเราก็จะเรียกว่า ซี ซี ยู ก็คือ Cardiac Care Unit ในหน่วยนี้ก็จะดูแลผู้ป่วยเฉพาะโรคหัวใจเลยนะครับก็จะมีคุณหมอหัวใจที่ดูแลนะครับ ส่วนถ้าเป็นอาการหลายๆระบบเช่นอาจจะมีหัวใจด้วยมีสมองด้วยมีไตด้วยมีปอดด้วย มีโรคมะเร็งโรคข้อด้วยกลุ่มนี้ก็จะเป็นผู้ป่วยอาการหนักที่มีหลายระบบใช่ไหมครับเราก็จะเข้าห้อง ไอซียู ก็คือ Intensive Care Unit นะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องได้รับการผ่าตัดเช่นอาจจะมีไส้ติ่งแตกนะครับหรือมีเลือดออกในช่องท้องอุบัติเหตุของอ่ารถชนนะครับมีมีทั้งกระดูกหักเลือดออกหลายตำแหน่งเลยอันนี้ก็คือจะต้องเข้าห้อง ไอซียู ที่เป็นของศัลยกรรมใช่ไหมครับของคุณหมอผ่าตัดเนาะเราก็เรียกว่า Surgical Intensive Care Unit นะครับหรือ เอส ไอ ซี ยู นะ แต่ถ้าสมมติเป็นเด็กนะครับ เป็นเด็กมาเลยเนี่ย ก็มีห้อง ไอซียู ของเด็กที่อาการหนักนะครับ เราก็จะเรียกชื่อย่อว่า พี ไอซียู หรือ Pediatric Intensive Care Unit นะครับ ซึ่งอันนี้ก็สำหรับผู้ป่วยเด็กโดยเฉพาะเลย ซึ่งการแบ่งแบบนี้ก็แล้วแต่โรงพยาบาลนะครับ บางโรงพยาบาลก็อาจจะรวมผู้ป่วยอาการหนักหัวใจหรือหลายๆระบบรวมเข้าใน ไอซียู เดียวกันก็ได้นะครับ หรือบางโรงพยาบาลก็จะมี ไอซียู มีทั้งผู้ป่วยผ่าตัดและไม่ผ่าตัดรวมกันเป็นต้นนะครับ หรือบางโรงพยาบาลก็รวมทั้งทั้งสี่ ไอซียู เข้าด้วยกันเลย เพื่อสะดวกในการจัดกลุ่มผู้ป่วยหนักไว้อยู่ใกล้ๆกันก็มีนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ อย่างของผมเองก็จะจัดผู้ป่วย ไอซียู เนี่ยอยู่ในชั้นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อง่ายในการดูแลแล้วก็การการการจัดการกับผู้ป่วยนะครับ เรามาดูกันว่าอาการหนักของหัวใจเช่นอะไรบ้างนะครับ เราก็พบว่าอย่างเช่นคนที่มีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดฉับพลันเนาะ กลุ่มนี้อาจจะต้องได้รับยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ยาป้องกันการแข็งตัวของเลือด หรือยาป้องกันการแข็งตัวของเกล็ดเลือด หรือไปสวนหัวใจทันที กลุ่มนี้เลยต้องนอน ไอซียู นะครับ บางคนอาจจะมีหัวใจหยุดเต้น หัวใจเต้นผิดจังหวะที่อาจจะต้องรักษาด้วยการช็อตไฟฟ้าแบบที่เราเคยเห็นในหนังใช่ไหมครับ กลุ่มนี้ก็คือมีอาการรุนแรงนะ ต้องนอนดู ดูสัญญาณชีพ แล้วก็ดูหัวใจเต้นเป็นเป็นคลื่นออกมาดูตลอดต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ กลุ่มนี้ก็คือผู้ป่วย ซี ซี ยู นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยหลายๆระบบล่ะ เช่นอะไร เช่น ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ แล้วก็อาจจะมีความดันต่ำ กลุ่มนี้ก็ต้องนอน ไอซียู นะ เพื่อคอยติดตามค่าความดันนะครับ อาจจะดูปัสสาวะที่ออกมาต่อชั่วโมงว่าออกมาดีหรือไม่นะครับ มีการแทงเส้นเลือดเพื่อให้ยานะครับ บางคนก็เป็นปอดอักเสบร่วมกับไตวาย ก็จะเห็นว่ามีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ มีหลายระบบเลยเนาะ บางคนก็มีชักไม่หยุด มีไข้สมองอักเสบมา อย่างนี้เราก็ต้องให้ยากันชักใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องรีบให้ให้เขาหยุดชัก ถ้าเขายังชักชักชักไม่หยุดเนี่ย ก็บางทีต้องมีการติดตามคลื่นสมอง หรือให้ยาต่อเนื่อง พวกนี้ก็ต้องสังเกตอาการใกล้ชิดนะครับ หรือบางคนความดันตกร่วมกับอวัยวะอื่นๆทำงานไม่ได้ เช่น มีตับวายนะครับ ตาก็จะเหลืองมากเลย อาจจะมีติดเชื้อความดันต่ำ กลุ่มนี้ก็ต้องมีการติดตามการทำงานของตับใช่ไหมครับ มีการวัดความดันต่อเนื่องนะ อันนี้ก็จะต้องเข้า ไอซียู นะครับ ผู้ป่วยผ่าตัดอาการหนักเช่นอะไรบ้างครับ เช่น ผู้ป่วยไส้ติ่งอักเสบเนาะ เราก็พบว่าผู้ป่วยไส้ติ่งอักเสบบางครั้งเนี่ยมันแตกในช่องท้องนะครับ แล้วทำให้มีการติดเชื้อในช่องท้องรุนแรงเลย กลุ่มนี้ก็จะต้องนอน ไอซียู นะ บางคนก็มีเลือดออกในสมอง ซึ่งเจอบ่อยเลยโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีอุบัติเหตุทำให้มีเลือดออกในสมองนะ คุณหมอสมองเขาก็จะผ่าตัดสมองเสร็จแล้วเนี่ย ผู้ป่วยก็จะยังไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ พอไม่รู้ตัวต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเนาะ และความดันไม่คงที่ ต้องสังเกตอาการทางสมองด้วย เขาก็จะให้นอนที่ ไอซียู นะ ผมก็จะเข้าไปดูว่าเออเขาเป็นอย่างไรบ้าง สามารถลดเครื่องช่วยหายใจได้หรือไม่นะครับ บางคนมีเรื่องของลำไส้ขาดเลือดต้องผ่าตัดเปิดช่องท้องนะครับ หรือบางคนอุบัติเหตุมีเลือดออกในช่องท้องช่องอกนะครับ ซึ่งที่ผมเพิ่งเจอมาก็เขาก็ทำงานเนาะ แล้วก็พลัดตกจากที่สูงนะ พอตกเสร็จไม่พอไอ้ของที่อยู่ข้างบนเนี่ย เป็นเหล็กหนักประมาณร้อยกิโลก็ตกมาทับด้วยนะครับ ทำให้มีเลือดออกในปอด มีกระดูกแตกหักตรงซี่โครงหลายตำแหน่งเลยนะ แล้วก็มีลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดด้วยนะครับ คนนี้ก็ต้องได้รับดูแลเรื่องของการหายใจใส่สายระบายลมใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ออกซิเจนเสริมเพราะออกซิเจนเขาต่ำนะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเห็นว่าต้องนอน ไอซียู เพราะอาการหนักใช่ไหมครับ เป็น ไอซียู ของศัลยกรรมเนาะ อันที่สี่เด็กนะครับ เด็กก็มีอาการหนักได้เยอะเลย เช่นไข้เลือดออกใช่ไหมครับ เด็กบางคนเป็นไข้เลือดออกอาการหนักเลยนะ ก็ต้องนอน ไอซียู นะครับ บางคนเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว แล้วก็มีติดเชื้อความดันต่ำ อันนี้ก็ต้องนอน ไอซียู นะ บางคนมีปอดอักเสบรุนแรง ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ กลุ่มนี้ก็ต้องดูแลใกล้ชิดใช่ไหมครับ มีคุณหมอเด็กมาดูคอยปรับเครื่อง คอยดูสารน้ำ คอยดูปัสสาวะที่ออกจากร่างกาย แล้วก็อาหารที่รับเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเด็กที่นอน ไอซียู แล้วก็เรียกว่า พี ไอซียู นะครับ ก็ครับ อย่างที่ผมสรุปมาก็คือว่าผู้ป่วยเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลามาโรงพยาบาลก็จะมีชื่อเรียกเยอะเลยเนาะ เราก็จำง่ายๆว่าถ้าอาการไม่หนัก เรากลับบ้านได้ก็จะไป โอ พี ดี ถ้าอาการหนักรักษาที่บ้านไม่ได้ก็จะไป ไอ พี ดี ถ้าเรามาฉุกเฉินเช่นไข้สูงฉุกเฉินเหนื่อยมากนะหายใจไม่ทัน อันนี้ก็ต้องเข้าห้องฉุกเฉินหรือ อี อาร์ ใช่ไหมครับ แล้วพอเราผ่านการตรวจกับคุณหมอและคุณหมอบอกว่าต้องนอนโรงพยาบาล คราวนี้ถ้าเรานอนโรงพยาบาลแล้วอาการไม่หนักมาก เราก็จะไปหอผู้ป่วยทั่วไป หรือไปห้องพิเศษได้นะครับ แต่ถ้าอาการหนักมาก คุณหมอก็จะให้นอน ไอซียู นะ ซึ่ง ไอซียู ก็คือห้องผู้ป่วยหนักที่ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์และพยาบาลใกล้ชิดนะครับ ก็ขึ้นกับว่าเราเป็นโรคอะไร ถ้าเป็นโรคหัวใจก็จะเป็น ซี ซี ยู เป็นโรคหลายๆระบบก็จะ ไอซียู เป็นโรคเกี่ยวกับการผ่าตัดก็จะเป็น เอส ไอซียู ถ้าเป็นของเด็กก็จะเป็น พี ไอซียู นะครับ ซึ่งอย่างผมเองก็คือเชี่ยวชาญเรื่องของ ไอซียู หรือที่เรียกว่าหมอเวชบำบัดวิกฤตนะครับ ก็จะดูแลผู้ป่วยใน ไอซียู เป็นหลัก รวมทั้งผมก็เชี่ยวชาญทางด้านโรคปอดด้วย ก็จะดูแลผู้ป่วยโรคปอด แล้วก็เชี่ยวชาญทางด้านอายุรกรรมด้วย ก็จะดูแลผู้ป่วยอายุรกรรมก็คือเป็นโรคทั่วไปที่รักษาโดยใช้ยาเป็นหลักนะครับ เพราะนั้นคลิปที่ผมทำเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับ สาม เรื่องนี้เป็นหลักนะ ไอซียู ปอด หรืออายุรกรรมนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจแทรกเข้ามาด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ใครที่ชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ